สวัสดีครับผมแอ๊นฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest คันนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหมือนเดิมครับกับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับ และรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้เป็นอย่างไรเรามาชมพร้อมกันเลยครับ รถ Everest เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากลูกค้ามาโดยตลอด เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะด้านความปลอดภัย และความสามารถในการขับขี่ได้ทุกเส้นทาง ในตัวรถคันนี้ ผมได้แต่งเสริมเติมหล่ออุปกรณ์ตกแต่งบางอย่างเข้าไปให้ เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถ โดยเริ่มต้นจากด้านหน้าในส่วนของกระจังหน้า ผมได้เปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่มาเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์สีดำเพื่อเพิ่มความดุดัน ไฟหน้าติดตัวครอบไฟหน้า เพื่อให้ไฟหน้ารถดูมีมิติมากขึ้น การ์ดกันชนหน้าทำเป็นสีดำไปถึงแข้งใต้กันชน เพื่อเสริมความแกร่ง และในส่วนของด้านข้างตัวรถผมได้ติดคิ้วล้อขนาด หก นิ้วแบบเรียบ ส่วนล้อแม็กยังคงใช้ล้อเดิมแต่นำไปทำเป็นสีดำเพื่อเพิ่มความเท่และดุดัน ในส่วนต่างๆนะครับที่เป็นโครเมียมผมได้ติดตัวครอบเป็นแบบสีดำด้านทั้งหมด ส่วนชายบันไดนะครับคันนี้ผมก็ได้ทำเป็นสีดำเพื่อเสริมอารมณ์สปอร์ต ส่วนหลังคาผม wrap สติกเกอร์หลังคาเป็นแบบสีดำด้าน ด้านท้ายผมได้ติดตัวครอบไฟท้าย เพื่อให้ไฟท้ายรถดูมีมิติมากขึ้น และติดตัวคาดท้ายแบบมีไฟเบรกและไฟถอยแบบ แอล อี ดี ส่วนการ์ดกันชนท้าย ผมก็ได้ทำเป็นสีดำให้ด้วยเช่นเดียวกับกันชนหน้า รวมทั้งผมได้เปลี่ยนไฟตัดหมอกหลังให้เป็นแบบ แอล อี ดี เพื่อความสวยงามและก็ปลอดภัย และสุดท้ายฝาถังน้ำมันผมได้ติดตัวครอบฝาถังน้ำมันแบบสีดำด้าน ตัวนี้นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังช่วยป้องกันรอยด้วยครับ หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเอเวอเรสต์ไว้ใช้งานอยู่หรือฝากได้ก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกันได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าทุกๆท่านจะชอบกันนะครับ ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งคอยติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะคอยนำรถมารีวิวท่านอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ